นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เอ่ออยู่ในโซนของ Breast Milk โอ้โอ้โอ้ตกใจ วันนี้นะคะนำอะโวคาโดจากสวนจ้ะสวนสดสดสวนไลฟ์สดสดนะคะ เข้ามาให้ชมกันอื้อหืออร่อยมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ไลฟ์มานานแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วนะ กับเอ่อช่องทางนี้ YouTube นะ YouTube นะคะไปถึงไหนแล้ว อัปเดตไปถึงไหน แล้วก็เพิ่งจะเข้ามา วันนี้อิ่มทั้งวันเลยนะ ขอบอก วันนี้อิ่มทั้งวันไม่จะโว้ยอิ่มทั้งวัน ดูสิคะความความเป็นอะโวคาโดของเขา ไม่อยากกินเลยอะมันอิ่มมันจุก สุดๆเปรี้ยวสุดๆกำลังรอโอ้โหมีกดไลค์ให้ด้วยหนึ่งคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์หนึ่งปึ้งหน่อยนึงนะคะ ก็เป็นหยาดเหงื่อแรงใจน้ำใจในเรื่องของการทำแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Breast Milk นะคะสำหรับคุณแม่ช่องนี้ให้สำหรับคุณแม่นะคะ ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่กำลังให้นมลูก หรือกำลังเลี้ยงลูกอยู่บ้านก็เป็นกำลังใจให้นะคะเบนก็ช่วงนี้เด็กๆก็ไปทำงานที่ได้ทำงานประจำแล้วนะคะ เพราะว่าไม่ได้เลี้ยงลูกแล้ว น้ำนมก็หมดแล้วเด็กๆเข้าโรงเรียนกันหมดแล้วก็เริ่มทำงานประจำแล้ว มีร้านที่จะต้องดูแลในเรื่องของนวดเปิดท่อน้ำนมอยู่ก็ยังทำอยู่นะคะ วันนี้เอาอะโวคาโดจากสวนมาเพื่อที่จะมาเป็นแนวทางให้กับคุณแม่เพิ่มน้ำนมนะคะสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่ต้องการเพิ่มน้ำนม แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากจะมีน้ำนมที่เข้มข้นขึ้น ตัวเลือกหนึ่งนะคะในเรื่องของการเพิ่มน้ำนม Hi ma'am Hi ma'am อ๋อ Hi สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to Thailand Ben come from Thailand นะคะ uh, I happy I happy that you look me uh, I happy you uh, talk me นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเอ่อ Ben speak English a little bit นะคะ ได้นิดหน่อยแต่ talk me นะคะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของอะโวคาโดที่คุณแม่ที่จะต้องแบบว่าบำรุงน้ำนมอ่ะในเรื่องของเต้านมเนี่ยนะคะ แนะนำว่าให้คุณแม่เนี่ยนะคะ ทานอะโวคาโดด้วยนะคะ นอกจากจะทานข้าวแล้ว รู้ไหมคะว่าอะโวคาโดเนี่ยคนท้องก็ทานได้นะ และคนคุณแม่ที่ให้นมอยู่ก็ทานได้ แล้วให้พลังงานอย่างเยอะด้วยนะคะ ส่วน ใครที่มองบอกว่าอะโวคาโดเนี่ยทานยังไม่อร่อยแนะนำให้ทานกับนมข้นหรือ ทานกับน้ำผึ้งอันนี้นะคะช่วยให้คุณแม่เนี่ยมีเขาเรียกอะไรอ่ะมันบำรุงด้วยแล้วก็ทำให้เราไม่ต้องหิวระหว่างวันด้วยนะคะแต่ก่อนเนี่ยน้ำหนักเบนอะพีคสุดเลยนะรู้ไหมเท่าไหร่น้ำหนักอยู่ที่หกสิบ หกสิบสามนะทั้งๆที่สูงไม่เยอะนะขอปลดตะขอก่อน ได้ปลดตะขอก่อนนะคะน้ำหนักอยู่ที่หกสิบสามน้ำหนักน้ำหนัก น้ำหนักอ้วนมากนะคะน้ำหนักอ้วนมาก หกสิบสามอืม หกสิบสามนี่ถือว่าเยอะมากนะคะแล้วก็ลองทานอะโวคาโดลองดูทานอะโวคาโดพร้อมกับกาแฟดำในในทุกวันทุกวันก็ทำให้เรารู้สึกว่า โอ้อะโวคาโดนี่ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคนคุณแม่ที่ให้นมไปแล้วรู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลียแน่แนะนำว่าให้ทานอะโวคาโดเลย อันนี้ช่วยได้เยอะมากๆนะคะแล้วก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วว่าอะโวคาโดเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกายลองไปดูนะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมมาแป๊บไปแป๊บเดี๋ยวโดดไปแพลตฟอร์ม TikTok กันต่อนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยอย่าลืมฝากอะโวคาโดทานอะโวคาโดกันด้วยนะคะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงลดคอเลสเตอรอลดูสิช่วงเนี้ยลดไม่ลดดูดู ดู <laughs> หน้าไม่ต้องโฟกัสนะคะคุณแม่คะนะคะขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวรีบไปแพลตฟอร์มนั้นก่อนแพลตฟอร์มนี้คนน้อยนะ คนน้อยจะจบยังไงเนี่ยจบยังไง